หมอค่ะหมอฉีด
หมอกัด
โอ้
โอ้ โอ้ นี่คือมุมเสยนะครับ นี่ นี่เป็นไงคุณ มุมเสย
พลอย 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 อีพลอย พลอย
โอ้หาวหาว
นั่นน้องเพชรยิ้มนั่นน้องเพชรยิ้ม อันนี้พลอยยิ้มสิลูก พลอยยิ้มสิ ยิ้มยังไง ยิ้มยังไง ใส่เก่งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าอีหล่าเขาก็ใส่ส่งอีกเด้อ ขอโทษ ขอโทษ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  ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ดมก็ดมพอ ดมผู้เดียวก็ว่าได้ ไม่รู้ดู
อยู่จังไหนต่อ เอาเอาเอาพูดนั้นแน่พูดนั้นแน่
เอื้อนเด้
อ่ะจุบขึ้นจุบขึ้น
ไม่ไม่
เอาไหมเอาไหม
ว้ายเจ้าได้เข่าวะ เจ้าได้น้ำบ่
แต่ว่าได้บอกข่อยเนาะ
ข่อยอ่านเจ้าอ่านในไลน์บ่ ในเฟซบ่
บ่มี
มี
จะส่งไปเฟซผู้ใด
ที่อันอันอิทานันอิทาเอ็น
ข่อยเปิดแล้วว่าหันกับว่าเห็นเขาญาติว่าจะส่งไปในเฟซข่อย
เจ้าว่าเถอะ เขาคอยบอกผู้ใดซื้อข้าวเหนียวเนาะค่ะ
อยากดู เอาเอาเอามาหอยแล้ว เอาล่ำมึงค่ะจะเอาข้าวเหนียวล่ำมึงล่ำขอข่าวให้ลุงฟังมาเร็ว
โอ้โห
คุณแม่มัดมาแล้วไหมมัดมาแล้วคุณไหม
โอ้ยเด็กชายฟังเด้อไอฟังเด้อเจ้า
เปิดประตูให้มาด้วยนะ
ฟังเด้อเจ้า
เร็ว
สองเฮาแม่ลูก
เปิดประตูให้มาเลย
อ่อนเด็ก
มามามาไปเปิดประตูให้มัดแล้วเร็วลุกลุกลุก
ไปแล้วไปแล้ว เออนะนะนะ เอ๊
ใส่ใส่คุณเห็นมันไหม้ไหมโอเคคุณเห็นมันไหม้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  ไปไหมคืนนี้ไปไหม
มากับใคร ค่ะ
เพราะว่าของเต็มรถเลย
ค่ะ
โอ้ยขี่
โปะแปะโปะเปะโปะเปะอยู่นี่ กำลังทำงานกำลังของเขากำลังทำงาน
มันดังหัวมันแบบมีเสียงอะไรตัวเขามีสิบขึ้น
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะยังนั่นไงสวัสดีค่ะก่อนหนูสวัสดีค่ะก่อนหนูสวัสดีค่ะก่อน
จ๋า พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋า
หนูจ๋า หนู
ไหนๆเขาฉีดยามองไหนให้ไปเปิดบ้านเบิ่งดู
หนู หนู จ้า
ฉีดยามองไหนให้พี่มาดเบิ่งกันน่ะ
อีหยังคือจะได้คือได้ฉีดยา
วัคซีนค่ะ
อ๋อมื้อนี้ฉีดวัค
วัคซีนตั้งแต่วันที่สามนะคะนัดเลื่อนมาเลื่อนมาตลอดจนถึงวันนี้นะคะ
โอ้ยนี่นี่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเพิ่นตรวจหาอืม
แต่ก่อนนี่ก็ไข่เด้ ไข่ได้เลื่อนมาเด้
เพชรค่ะ
เลื่อนมาเลื่อน
พลอยค่ะ
เลื่อนมา
ไปมือไปงานสวยมา ไปจอดรถอยู่ใต้ต้นบักกันต้นไทรแจ็คพอต ในบักกันนั้นเฮียเต็มรถ
ในหมักโป้หมักไส้
แม่มาใส่
อ่าบักไส้หน่อย
ให้
เออ
เต็มบอกว่าคือ ผู้ใดมาเห็นก็บอกตะกบอยู่เฮียใส่รถพ่อเมียนเหลียวบอก เป็นคนของสาย ไปไหม
ไม่ จ้า เอาพอดีเข้ามาติดกล้องก็เลยถามรหัส ไวไฟ จำไม่ได้ทีนี้ก็จำได้แล้วเขาเขาไปกดไปหาเอาเออ
คุณของช่วยเขาไป
เออ
คุณของช่วยพี่มัดไปเร็ว
นั่นแหละก็เลย
เออ
อันนี้ค่ะมันจำไม่ได้ เมมใส่นั่นไว้แล้วเลย อยู่ขอนแก่นค่ะตอนนี้ มาแล้วเขาติดแล้วมั้ง ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้รู้ไม่ได้ไปโทรไปหาเลยเนี่ยไม่รู้กี่ตัว no
หอมกันสะดวกบริการ
ฮะ มาหอดสามทุ่มเมื่อคืน พาเด็กหน่อยไปฉีดวัคซีนหอตมา
จะมาจะมาจะมา
ไม่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มือแรกใจเกินร้อยอยู่นี่ที่หนาบิ๊กซีบ่ว่าบ่ หน้าบิ๊กซีสายป่าเลยไหมบิ๊กซีสองอย่างเงี้ยทั้ง ทั้งอย่างเงี้ยทั้งบ้านป่าเลยไหมจุลจุลจุลอย่างเงี้ย ใช่